ไปเป่าไป
ทีมงานเฮากำลังกันเอาเรือขึ้นไปซ่อมครับพี่น้องไปยาซะก่อนเดี๋ยวลงห้วย พอได้หาเลาะยิงปลาครับ อันนี้แม่น้ำโขงครับพี่น้อง มาเอาเรือขึ้นจากแม่น้ำโขง
หัวของเดียว
สิเอาเข้าห้วยไปไว้ถ้าเลาะยิงปลา อีกฮอดหน้ายิงปลาแล้วครับ เอาขึ้นไปซ่อมซะก่อน
มันหัวมันหัว
น้ำตื้นๆหนึ่งได้พี่น้องเพิ่นก็เฮ็ดเขื่อนใหม่ เฮ็ดเขื่อนกำลังสิเสร็จ น้ำบ่ได้เลิกเด้ครับ เป็นหาดทรายครับ หาดทรายน้ำตื้นๆ พามาเบิ่งทีมงาน พรานมิตรเพิ่นกำลังสิเอาเรือขึ้นครับ เอาเรือขึ้นไปซ่อมพอได้ใช้ หาอยากไปยิงปลานำห้วยแถวบ้านเราแหละครับ ฝั่งนั้นฝั่งลาวครับพี่น้อง ประเทศลาวครับ
ถอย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 
ไม่ผ่านได้บ่ได้แม่นไม่ เอา
เอาลุกลุกลุกวะลุกวะ
เอาน้ำเขาเลยน้ำมันเขาแล้ว
ไอ้
เป่านี่ดังเงียนๆเลย
ไม่แค้นบ่เนี่ย
เต็มเลย
บ่ได้เรือไม่แค้นคักกันเนาะ
โอ้ยดินกับพ่อแห้งเนี่ยขึ้นเวียดนามก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวสาวนะ
เนี่ยดิน
เดี๋ยวเอาขึ้น นี่บอกขาดสานะ หน้าบอกรับนี่นะ
เรือเล็กเรือเล็ก เอาขึ้นรถแล้ว
นี่นี่บ่อัน อะไรเบี้ยมือนี่อยากได้ตะกี้ เดี๋ยวเธอเรียกไว้ก่อน
แกกระเทียม โอ้ยเก็บไป
ลงลงสาวเล่า ลงสาวเล่าใส่
เดี๋ยวไปช้าเดี๋ยวถึงคือเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เศร้าสองแรกสองแล้วบาดเนาะ ในสาวเล่าเศร้าสองแรกสองเลยอ่ะ
ไม่ได้แล้วเก้าสามแรกสอง
บ่
มันจะ ดึงดีดึงดีจังหน่อยดึงบิดน้ำ
เอ้ย มันมันเฮ็ดเสียงสองสองแรกสองที่เถื่อนห้อง
อ่ะเอาขึ้นไกล เอา
ยกยก
แก้ว
เออเอา หนึ่งสอง วางพอกันพอกัน เอา แหมเพื่อนเนี่ยเจ้า
ลงเลยลงเลย
โอ้ยังใหม่
เอาค้อนไม่ไม่มันนุนนุนหัวมันน่ะมันกิ่งขึ้นเลย
เอาหนุนน่ะมันมันจึงลื่น
ไหลขึ้นเนาะ
ปะ
เออ
เลยเลยปะปูเอา เนื้อใหม่ยังดี
แม่นครับ
เอา เนี่ยเดี๋ยวมันยกก่อนมันยกก่อน
เดี๋ยวอยู่หัวมันอยู่หัวก่อน อยู่ให้มันไหลก่อน
เอา
นั่นดิ
ไหล อีกหนึ่งเอา หนึ่ง
มันไหลขึ้นเลย
เออ อีกสอง หนึ่งสองสามเอาเอาน้ำออกน้ำออกอีก
แต่ว่าแต่ว่า แต่ว่าต้องยุกถ่ายสูงเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำก่อนน้ำก่อนต้มมาน้ำก่อนจมมาน้ำเบาเนี่ย ตัวน้อยก็แหงนี่ข้าวเดียวดอก
ไม่ยัง
ดึกของมา
น้ำใสใสพี่น้อง น้ำโขงหน้าแล้งนี่มันใสเด้พี่น้อง ใกล้สิฮอดหน้า ใส่เบ็ดปลาหลาดแล้วพี่น้องเอ้ยปลาหลาดปลากระทิงบ้านเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวสิชวนทีมงานเพิ่น หาลงใส่ปลาหลาดจักมื้ออยู่ดอกครับ
ใช่เอายังเวเดี๋ยวนี้นะ
อยู่หัวขึ้นอยู่หัวขึ้น